เออ เขายุ่นว่าดนตรี
โอเคค่ะ
ฟัง เสียงฟาง ต้อม โอ้ยลองบ่ทันยาย เอาไหม <laughs> ลงขี้ลงยังไปทั่วไปทีบละ
<chuckles>
มันผิดสูตร
เออ
ฟังเสียงสายลมตอง จากริมคลองแถวทุ่ง ปงมัดกา ไว้แล้วเถียงน้าหน่อยคอยพักสาว ยับเข้ามากินข้าว เศร้ามีแห้งเบิ่งจักหน่อย นั่งคิดไปลอยลอย ถึงอดีตผู้ข้า สิเป็นบ้าย้อนมาคู่ เฮาคือควายบากตู หน้าต่ำนอจำดิน งานตะวินคือไถนา ก้นอ้นเข้าเกียง ใจทวินนางนอง คือสิบ่สมปอง นอโตน้องนอกับพี่ เธอแม่พิมพ์คนดี พี่เจ้าหน้าตำต้อย บ่ค่อยได้ แม่นความเอียง โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ สาวคู่เอ่ย ยาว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  โลโลโล1 2 3โลโลโล เธออยู่บ้านหลังคาอันโออา ฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังหนู เธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ทั้งหมดหูเศร้าหมองเสียจริงเรา เธอไปเรียนฉันไปนามันน่าเศร้า ทางเดินเรานับวันต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดี ส่วนตัวพี่มองมนทนทำนาเหลือใจลา ใจลาเห็นน้องโจกผู้มา น้ำตาอายไหลยาวเตือนเขาแต่กี้เท่านั้นร่วมกัน โตไอ้นั้น เรียนอยู่ป.3ส่วนว่าคู่คนงามอยู่ป.2น้อง สองเอาเว้านำกันแค่บ่ลืมกันแต่อำมันลั่นความ ปีน้ำท่วมน้องอย่างขี่หลังชายบัดได้ปริญญาจังลืมนางนอง นั่งมองละแม่พิมพ์คนใหม่ น้ำตาที่ไหล อาบลงใบหน้า ไม่อยากโทษวาสนาเอามันอีกาส่วนตัวน้องหงทอง ขอมองละให้เต็มตาหน่อย ถึงแม้บุญน้อยก็ยังคอยเหลียวแล ได้เวลาต้องไปปั้นกันแท้บายมาบักแฮ ลงน้ำตามเรือ โอ้เอาเอ่ยอย่าไปหวังเขาเลย เอานั่นไล่ค่าเอาอีกาตำต้อยไว้ได้ผู้ เลาะเลียบส่งไปตามทงหากินใจทวินสาวกู สิซ้ำใดนอนี้ ยังเด็ก ยังเด็กบ่ลืมน้องนางสองเฮาเว้ากันอ้อมๆกันกะแยงอยู่บนจากเสียงอยู่ต้นอีเอียง อยู่กันจูจี หักกันมาได้ ต้องเพื่อนเพื่อน ส่วนกันเดินเตคักไรเด้ตรงเตสาวคู่เกจังเลย เจ้านาได้แต่มองเฉยๆใจรักบ่เอ่ยบ่กล้าเอ่ยวาจา เจ้านาอย่างเฮาเฝ้าแอบผลลัพธ์คือเจ็บแสบได้แต่แอบเคียงกาย หัวใจได้แต่มั่นหมายเห็นผู้เดินกายไปสอนเด็กนักเรียน เรียนหลายมืออยากไปเรียนหนังสือนำน้องคือเก่าถึงบ่อยากเว้า เฮานั้นตำสกุล ใจว่าวุ่นแก้มจุนพูนมองหาวาสนาสาวนา สิซ้ำพอ นอกเพียงนี้ เองได้ยายโอเคบ่
โอเคข้อยว่าคือเก่าไหมคือปกติเจ้าอะเพลงนี้นะ
แม่นบ่
อ่า
ข้อยพยายามปรับอยู่นะ
อ่า
ดอกจานบานทุ่งทองนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน คิดฮอดขวัญใจคนจน ที่เคยปีนต้น ดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกาย ที่ยังจำได้ ใต้ต้น กระโดนสัญญา อยู่ข้างกองโพน น้ำตาจะหล่นคิดถึงคนรักเดิม ไปใส่นอนวันน้องลา เจ้าบ่มา สัญญาเพิ่มเติม ดอกจานบานกลางทุ่งเดิม ที่เราเคยเริ่มสบตาสัมพันธ์ จะจะจะ จะอาจะจะ ลำปะในละหัวใจน้ำเก่าลำปะในละหัวใจคนเก่าก็เคยโศกเศร้าเฮาอันอยู่หน้าเหลือแต่ฟ้าคนเก่าจนหวนหัวใจ เบิ่งไปได้ แต่ แห่งหัวใจใจดอกแหงดอกจานสีแดงยามแลงยามค่ำคิดจะทำเอ้อทำได้ใจอายส่งทางห่วงเก็บดอกจานดอกใจ มองดอกไว้หัวใจซึ่งกัน เก็บดอกจานมันในสัญญา จักจั่น เรไรร้องมาควายน้อยกลางนาจ้องเป็นพยาน คำว่ารักบริสุทธิ์ แล้วมาสะดุด หยุดลง ตรงนั้น ปี กองทุ่งดอกจาน ที่มาลำพัน เดียวดายไร้แฟน ดอกจานเคยบานกลางทุ่ง ไปบานในกรุง เสียแล้วละนอ กลายเป็นกุหลาบประดับใจที่ไหนนอทิ้งคนมอโซ รอข้างกลางนา มาตาสัญญาหม่องเก่ายังค่อยทาสัญญาหม่องเก่าเจ้าผู้เฒ่าเลาะบ้านไปสนแนวของคนคนเก่าความมักความ กันให้อาย ปันใจละให้ใครเขาของ ไอ้ตุงทองมามองเป็นตุงแหลง จึงอยากดอกจานสีแดง ใจแสลงแกล้งทรมาน ค่อยวันละหลายปีปนผ่าน ค่อยวันละหลายปีปนผ่าน ดอกจันบานบัดแล้วก็หล่นคิดถึงคนฮักมากมานกลางป่อนใจก็กัน ทุกวัน ต้องผ่าน อดีตรักต้นจัน สังหารอาย ผัดไทยสวัสดีจ้าผัดไทย เอาเพลงยังอีกเอาเพลงยังอีก อันโดโลโลโลนี่สองสาม
เอายายตอนนั้นน้องชัยขึ้นมามีเสียงบ่ข้อยถามแหน่
เสียงใช่มีอยู่แต่ว่าบ่ได้ยินเสียงเพลงของใช่แค่นั้นล่ะ
เยี่ยม
ชีวิตรายวัน เมื่อใด ขอบใจป้าไทยหลายๆเด้อ
ยายร้องเพลงอันลองฟังแลเนี่ยม่วนอยู่เด้
เพลงอิหยังเกาะ
ลองฟังแล
บ่เคยได้ยินจักเที่ย
ได้ยินเจ้าเอาไปลงคลิปสั้นอยู่เจ้าบ่รู้จักชื่อเพลงซื่อ ลองฟังแลที่บีบีเขียนเห็นบ่อยู่ข้างหน้าข้อยกดขึ้นไปเนี่ยเห็นบ่ ลองฟังแลเนี่ยแหม ลองเบิ่งลอง
เข้าหลังเวที พาตินแต่เกือบไปยืมเกิบหมูใส่ ไปหานผู้มองอาศัย หลบมุมพักใจก่อนไปยิ้มส่งแฟน ก็ขาดสะบัน หน้าที่การงาน ก็ยังเลื่อนลอยชีวิตมีแต่การรอคอยใจดวงน้อยต้องพึ่งหาเสียงแคน ออกหน้าเวทีปัญหาโจมตี พอจนสิ้นแรง เมื่อใดหัวใจอุกอังแค้น จำก่อนบ่แม่นก็ต้องขออภัย อยู่ไหนเดี๋ยวพี่อยู่ได้ก็บ่เห็นได้
นี่แม่อยู่หน้าจออยู่หัวข้อยเห็นบ่เนี่ยลองฟังแลนี่แหมชื่อเพลงแหม เห็นบ่
โอ้ จอน้อยข้อยบ่เห็นได้
เขียนไว้ก็ได้ลองฟังแล แล้วก็เพลงไอ้ เพลงหยังของ เพลงอะไรนะบีบี รอเธอ
รอเธอ
เออรอเธอมื้อวานนั่นแหละ
อิหยังเกาะ
เอาหยังก่อนเอารอเธอ
ลองฟังแล
เออลองฟังเลย
โอ้ยมันเพลงอิหยังน้อบิ๊กโบเอ๊ยเอามาให้ร้อง
ฮ่าฮ่าเจนนี่ตื่นตื่นตื่น
เออ
เจนนี่ไปฉี่เลยแต่
ข้อยว่า ข้อยก็เอาตั้งแต่อันอิหยังเกาะอันเมาส์เนี่ยกดอยู่นี่ล่ะมันก็ไปจักเที่ย
ฮ่าฮ่า อี
ความเคยชิน
ข่อยว่าอยู่คือฟังโดนแต่ว่า
เออ กดอยู่หั้นล่ะเอ้ามันคือบ่ไปจักเที่ยซั้นดอก
บีบีบอกว่าเปิดจนจบโลด เอาล้อเธอก็ได้ยาย
เดี๋ยว
อยากบอกทุกความรู้สึก ที่มี
เริ่มต้นเจ้าอาจจะบ่คุ้นเจ้าจะไปคุ้นตอนมัน ที่เขาฮิตฮิตกันว่ะ
บ่ข้อยบ่เคยได้ยินดอกเพลงนี้ยาย
แม่นบ่
เออ ข้อยก็บ่เคยเอาไปลงอันนั้นนำ
มี อ๋อข่อยลงให้
โอ๊ย เอาอีกแล้ว
ให้ติดต่อให้บ่ พี่พึ่งให้ติดต่อให้บ่
รอเธอ รอเธอ อันเพลงที่ร้องเมื่อวานนี่ติแม่นบ่เพลงนี้
แม่นรอเธอนั่นล่ะ
จำบ่ได้แล้วต้องเบิ่งฟังอีกก่อน
<laughs>
<chuckles>
บ้านน้อยนางเคียงนั่นล่ะ
โอ้นี่ติโอ๊ยตายๆๆ
เออนี่ล่ะรอเธอ
เพลงข้อยก็ร้องบ่ได้ปานใดนะ
เอาวันๆก็ได้
คิดถึงบ้านน้อยเราอยู่เคียง ด้วยสำเนียงแห่งรักยากนักลืมได้ เธอจ๋าก่อนที่จะจากไป โปรดคิดตองด้วยใจ ว่าใครเขาห่วง เธอมองที่พระจันทร์ข้างกาย ด้วยแสงนวลเฉิดฉายรอเธอความมัน ฉันหรือกล้าเผยคำบอกกัน ด้วยหัวใจเธอนั้น ไปฝันหาใคร ดังแก้วร้าวสองเราต้องมาแยกกันด้วยจันทร์ทอแสง วันสิ้นแรงคงคืนหวนมาที่ฉันด้วยวันฉันรอ รอเธอโปรดหวนคืนกลับมา บ้านน้อยที่เววาคอยหาเธออยู่ รู้ไหมที่หัวใจเจ็บช้ำ สุดระกำเท่าใด รอให้ย้อนมา ขอตัวนะคะ ขอตัวนอนขอบคุณครับพี่ไม้ นอนหลับฝันดีนะครับพี่ไม้ ดังแก้วร้าวสองสองต้องมาแยกกันด้วยจันทร์ทอแสง ตะวันสิ้นแรงจงคืนหวนมาที่ฉันด้วยวันฉันรอ รอเธอโปรดหวนคืนกลับมา บ้านน้อยที่เววาคอยหาเธออยู่ รู้ไหมที่หัวใจเจ็บช้ำ สุดระกำเท่าใด รอให้ย้อนมา ฟังเพลงนี้แล้วคิดฮอดพี่เขา นาคาท้าวพญาสีชมพู มีศาลตั้งอยู่ที่วัดวายโยแห่งนี้ ครั้งหนึ่ง เมื่อปีก่อนเก่า ลูกเคยพา ผู้บ่าวมาไหว้ถึงที่ มาขอพรมาขอบารมี แม่ย่านาคี นี้กุมบาย เราคงอธิษฐานไม่ตรงกัน แค่ปีหนึ่งผ่านผู้บ่าวคนนั้นก็เปลี่ยนไป ลูกจึง หวนคืนมามองเก่า มาเพื่อถอนคำเว้าที่เคยฝากไว้ ผู้ใดเปลี่ยนคำให้มีอันเป็นไป มาเป็นคำใหม่ ว่าบ่ เป็นหยัง กะสร้างเป็นทอนอยา กะยากันตาเด้อปู เขาบ่อยากอยู่แต่แยกกันคนละทาง ไปอธิษฐานอิหยังเอาไว้ ลูกขอเปลี่ยนใจ เปลี่ยนคำทุกอย่าง หากได้กับปู่เลือต้น นี้นะ มาช่วยนำทางพาลูกไปพ้อคนดี พ่อปู่สีชมพู ลูกมาจุดธูปอ้อนปู่ ที่วัดวายโยวันนี้ หากลูกได้เจอผู้บ่าวอย่าให้ห่างคือเก่า มันเจ็บ อีหลี คำว่ารักแท้ให้พ้อกับเขา จักทีถ้าเป็นไปได้อีหลี สิทำกฐินมาแก้บน กะสร้างเพิ่น น้อยา กยาพรรษาเด้อปู่ เมื่อเขาบ่อยากอยู่ก็แยกกันคนละทาง โอ้ สร้าง เป็นคำสอน ให้พอ สมีเด้อปู่ เมื่อเขาบ่อยากอยู่ก็แยกกันคนละทาง ไปอธิษฐานยัง เอาไว้ ลูกขอเปลี่ยนใจ เปลี่ยนคำทุกอย่าง หากยากกับปู่เหลือตน ที่นาง จะช่วยนำทางพาลูกไปพ้อคนดี หากยากกับปู่เหลือตน ที่นาง จะช่วยนำทางพาลูกไปพ้อโอ้ ดี
พี่สูมีตัวซอยแล้วเนาะ
มาแล้วบ่มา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 
มาน้องแก้ว จัด
น้องแก้วหวัดดีจ้ะน้องแก้วโอ้ได้ยินเสียงหนึ่งตุ๊บน้องแก้วเดี๋ยวหัน
เออข้อยก็ว่าอยู่ผู้ใดตูบว่าก็ยังบ่มีไผขึ้นมาข้อยหาอยู่เด้ว่างั้น
แม่นบ่ข้อยก็เบิ่งอยู่ข้อยก็บ่เห็น
ข้อยก็หาอยู่ผู้ใดมาตูบ นึกว่าแม่นเจนนี่เปลี่ยนไปแบบไอ้แปลงร่าง
ฮัลโหลได้ยินแก้วไหม
ได้ยินค่ะชัดแจ๋วเลย
ได้ยินค่ะ
เสียงไมค์แก้วช็อตไหม
ไม่นะ
เออเป็นแตกๆเป็นแตกๆอยู่
แตกอยู่เหรอ เอาพูดใหม่ดิ
เสียงไมค์แก้วช็อตเพิ่งจะ
น้องแก้ว
มันช็อต
เออๆๆ
มา
ได้อยู่
สตาร์ทเพิ่งจะมาปิดต่อกันบังเอิญมันติดเนี่ย
อ๋อ เออมันเป็นแต๊กๆๆๆๆอะ
มันแต่มัน เออนั่นแหละนั่นแหละมันอาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตแก้วไม่ค่อยจะโอเคแล้วก็ไมค์มันช็อตหลังไม่รู้อะ
อืม
พี่อันนี่สวัสดีค่ะยายป้าสุจากตบปาก30 ที เรียก
ทำไม
ตามอายุเลย
ทำไม ทำไม
เรียกพี่สุอะ
เรียกยายสุ เรียกยายสุ ป้าสุสวัสดีค่ะยายพายสวัสดีค่ะพี่หมอสวัสดีค่ะ
ยายไพ่เจ้า
อืม
ข่อยภูมิใจน้องแก้วมาก
พี่สุบ่
ฮะ
บ่บ่เราเอิ้นข่อยปลาซูแต่เราเอิ้นเจ้ายายนะ
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ๊ย ห่าเอ๊ย
พี่ยุพินพี่สายพินสวัสดีค่ะ
สายพิณหลับแล้วมั้งน่ะ
รับแล้วเบิ่งส่ง
โอ๊ยเราตื่นตั้งแต่ตี 4พู้นบ่เห็นอยู่บ้านไอ้ยะตี 4กว่า <chuckles> เลาขยันกว่าข้อยอีก
แล้วช่วงนี้เราคือเลาะมาแถวนี้
เรากำลัง เรากำลัง work เรากำลัง work ให้มาซอยน้องพัดไงมาจอดซอยน้องพัด
อ๋อเหรอ
ถ้าบ่มีหม้องจอดมาจอดนี่เด้อซั้นดอก
เออเออ น้องแก้วเป็นไงสบายดีดึกดื่นแล้วยังไม่นอนอีกนู้น
ถึงไหนแล้วอะแก้วถึงไหนแล้วนี่โอเคยัง
เดี๋ยวนี้เป็น เดี๋ยวนี้เป็นคนยุโรปแล้วใช่ไหม บิ๊
โอ้ยเป็น
ใช่
กโบด้วย
คนยุโรป
ค่ะ
คนหนึ่ง
นานเป็นคนยุโรปนานแล้วนะ
นานแล้ว ก็ ถามว่าแก้วถึงแล้วถึงแล้วแหละแต่ทีนี้ กำหนดแก้ววันที่
อ๋อ
24
เออเออเข้าใจ
สิงหาสิงหาอีก2 เดือน
สิงหาเลยเหรอ
จ้ะ
คอยมาเจ้าภูมิใจบ่ปะสูสันว่าภูมิใจตัวเนาะเอิ้นป้าเบิดเอิ้น ที่มาในมื้อนี้ภูมิใจเบิดเพราะว่าปะสูปะสูแต่เอิ้นยายไพ่แม่เอิ้นยายไพ่เอิ้นยายว่าซั่นว่าเบ้ยภูมิใจเบิด
เป็นป้าสัว อ่ะ อี ภูมิใจหมองนี้แมันบ่
แม่น
อืม
ก็คือไปเรื่อยๆ
พอไปไหนเขาก็เรียก
ไปเรื่อยๆใช่ไหมน้องแก้วไปเรื่อยๆโอเค
เออ ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าของแก้วเวลาของแก้วมันครบแล้วแหละเพราะว่ามันยังไม่ประมวลผลอีก 3 วันเนี่ยเพราะว่าวันนี้มันได้37กว่าแล้ว
อ่า อืม
ตีไปแล้วมันครบแล้วแหละทีนี้แก้วก็ต้องขึ้นทุกวันแหละแบบที่พอแก้วก็ไปขอความปรึกษาเนี่ยกับพี่หมอนี่แหละว่า
โอ้ กว่าจะสิงหาเนาะ
ใช่ เออ ก็ไม่เป็นไรเราอย่าไปซีเรียสกับมันถ้าเราไปซีเรียสมันก็จะทำให้เราเครียดเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจมัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่น้องแก้วถูกต้อง
ปล่อยยาว
อืม แก้ปล่อยยาแก้ว ทีนี้แก้วก็เลยบอกว่าเออแก้วก็เลยปรึกษากับพี่น้ำบอกว่าเนี่ยของพี่ของแก้วมันโอเคแล้วแหละ แต่ทีนี้ถามว่าแก้วขึ้นแก้วต้องขึ้นทุกวันนั่นแหละแต่ก็อาจจะไม่ยาวไงเพราะว่าเราก็จะสลับกันขึ้นเนาะอย่าง
อ่า
อย่าง
เอาแล้วของ
ให้พี่สมิละ
ไม้ติดมือล่ะไม้ติดมือล่ะ สมคิดน่ะของพี่คิดน่ะ
ของพี่ป้าสมคิดเรา
อ่า
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
ไม่ติดมือเนี่ยนะผ่านแล้วเหรอ
ค่ะ ค่ะ อืม
กินอีกแล้ว
กิน กินยัง
ใครกิน
ป้าสุ
กินยังวะ ข่อยบ่แม่นคน
กิน
แล้วนี่ขึ้นขึ้นนี่ขึ้นขึ้นหายอดซับกันใช่ไหมเนี่ยหรือยังไงเนี่ย
บัด โอ้ยบ้านเนี้ยขึ้นแก้เหงาแก้ม่วนไปซั่นล่ะขึ้นให้น้องพัดนี่ไงน้องพัดยังเก็บชั่วโมงอยู่
อืม ใครอะเขาเนาะใครคือน้องพัด
บ้าน ใบพัดชาแนลนี่ไงน้องพัดอ่ะ บ้านน้องพัดอ่ะ
ใครไม่รู้จัก
อะไรไม่รู้จัก
ยาย
ฮะ
ยาย
ว่า
มันบ่เป็นบ้านใหญ่แกมบ่เพราะว่ามื้อนี้ข้อยไปเบิ่งคลิปน้องพัดมันมีตัว S อยู่ไหม
บ้านตัวใหญ่ตัวใดอีก เนี่ยนงนภัสเนี่ยล่ะนี่
เออ
เป็นหยังนะ
เออเอออัน ที่ก็ยังคน
บ่แม่นอัน บ่แม่นอันนั้นบ่
ไอ้สติกเกอร์ที่มันบ่ให้อะไร
ฮะ
ข่อยก็งงอยู่นะเพราะว่าเอ้าคือมันคือมีตัว S ซั่นดอกอืม
บ่แม่นสุดแต่ใจจะไขว่คว้าบ่
แม่นบ่ โอ้สุดสิแม่นแล้วมั้งคะ
คนละบ้านเด้ บุ้ยเสียงบ้านใด
บ้านแก้วนี่แหละก็จะทดลอง มันอาจจะเป็นที่ไม้นี่แหละมันเกี่ยวไหมยาย นี่เดี๋ยวนะเรา
เฮ้ยถ้าตัวไอ้เนี่ย
ได้ยินแก้วไหม
ถามยายสู่ค่อยบ่รู้ค่อยบ่รู้
ก็ไม่ได้ยินเพราะเสียบเสาการ์ดพอแก้วเสร็จมันอาจจะเป็นนี่แบบเป็นที่ตูดต่อได้ยังไงแบบแต่เป็น
ถาม
นะ
ที่มันหลวมไม่หลวมนี่บ่
ใช่ใช่ ฮัลโหล อ่ะมันเป็น
ก็นี่ไง
พักๆเนาะ
มันจะเป็นจวดๆๆๆๆมาน่ะ
ใช่
ไอ้
ถ้าร้องเพลงมันจะวิ่งวิ่งมันเหมือน
อ๋อ
แบบ
สีแดงสีเขียวนั่นบ่ ยายจะว่าจั่งใดข้อยบ่รู้นะข้อยบ่เคยมี
นะ
มาแล้วผู้บ่าวยายโสอะวิรัตมาแล้วน่ะ
นะ
ติ
<laughs> Good evening มาแล้ว
อืม
นี่แขวนกี่ช่องขึ้นกี่ช่องเนี่ย
มี5ช่องมีแต่บ้านยายไพค่ะ
อืม อุ้ยอุ้ยลูกศิษย์มาอย่างนั้นลูกศิษย์อ่ะ